สาลิกาดงมั่นใจ ฮาวไม่หวั่นไหวไปร่วมทรีไลออนส์ สโมสรนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดมั่นใจว่าเอ็ดดี้ ฮาวจะไม่หวั่นไหวกับโอกาสในการคุมทีมชาติอังกฤษ หากแกเร็ธ เซาธ์เกตลาออกจากตำแหน่ง หลังมีข่าวออกมาว่าทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ มีการติดต่อมา หลังจากทีมสิงโตคำรามตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา มีข่าวออกมาว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตนายใหญ่ของทีมกำลังทบทวนและตัดสินใจอนาคตของเขาโดยสัญญามีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยก่อนหน้านี้ แดน แอชเวิร์ธ ผู้อำนวยการด้านกีฬาของนิวคาสเซิ่ลเคยออกมากล่าวถึงเรื่องนี้แล้วว่า พวกเขาจะทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อปกป้องสโมสร แม้ว่าฮาวจะเคยอยู่ในรายชื่อตัวเลือกของทีมชาติอังกฤษ และจากการสัมภาษณ์ที่ผ่านมาของฮาวที่กล่าวว่า บอกตามตรงแกเร็ธทำงานได้อย่างเหลือเชื่อ สำหรับผมมันไม่ใช่สิ่งที่ผมสนใจในระยะสั้นและไม่ได้อยู่ในความคิดของผมเลย ผมพูดเสมอว่า ผมชอบการฝึกสอนแบบวันต่อวัน ชอบอยู่กับนักเตะในสนามซ้อมมากกว่า